เนี่ย เนียงเธอ ทำไร ฮะ ทำไร
เจ็ดมันเลย
แต่มันเนี่ยถ้าเจออะไรบางกำลัง เฮลซีมันเนี่ยไปเจอเลย มาโชว์มุกได้ไหม บ้านมันได้หมดไปนะ
ลุยกี่โมง
ลุยกิน คมเลย
มันทมเตะแผลตืด
ทำไม เธอมุลาลาแต่ก็ได้ทำหน้าตาสวยๆหน่อย
โอ้ มุกบันซ้ำแนวละขนาดนั้นก็น้อยก็น้อยก็น้อยโอ้
ว้า
สอบ
งั้นก็เดินมันตะเทกา
ฮะ
เกิดมันตะเทกา ก็ไร
เจียงมันเมียนเธอไงเนี่ยเจียงชุบ
เจียงโชค
เองกับกรรมกรเองก็ต้องชุบตาม
ก็เลยมันเหาะเตียวิ่งเป็นไร
ถ้านังเหาะตรงนี้เอง
แม่น <laughs> ทำไมไม่กลับบ้าน
ตังยังไม่ออก
ฮะ เงินออกเป็นเดือนใช่ไหม
เงินออกเป็นเดือน
เธอรอรอจะไง ตะกี้ยังไงนะก็มันตะเทกามัน วันที่หนึ่งเนาะ <laughs> ยูทูบวันที่หนึ่ง แอม อะไรนะ
เปรี้ยว
อืม หวาน อันนี้ก็ใจโอ้ยแบะละบะ สับปะรด ภาษาลาวคืออะไรนะ บัด
บักนัด
บัดนัน
บักนัด บักบัก
ภาษาเขมรคือเรียกว่า มะเนื้อ อืม จัง หวาน แบบเนื้อแบบเจ๊จังไง คิวๆเจ๊แบบ อร่อย หวานแบบออกแบบ เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อย ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย มันเสิร์ฟยังไงไม่ค่อยอร่อยหรอก
โอ้ยกระโดดบนเตะ
ใช่ไหม
เตะบนเตะมั้ง
มันเปรี้ยว นี่เกิดห้องพักของหมามนะบัตร ก็เคยให้คนไปกดติดตามกด กดติดตามแต่บัตร <laughs> แล้วบีพีนายก็ ช่องไม่รวมมันติดตามยาคลังบานบีพีนายคำโซเมนเบเลียเนาะ ค่อยมีเวลาไทยนะครับทุกวันนี้ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับ